กลับมาอีกครั้งกับ map หาเพื่อนไม่เนียน ครั้งนี้เรามากับมีมใหม่ๆที่หากว่าเดิม และ map นี้เนี่ยยังมีที่แอบเยอะสุดๆ แล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็ พวกเราไปซ่อนกันเลย
วู้
ลุย
ใครไม่เนียนเดินจับ ใครไม่เนียนเดินจับ ฉันฟลิกิเมโรคาเมลาเมโร
ฮะ
ฮะอันนั้นชื่อเหรอ
อะไรนะ
ฟลิโกคาเมโร
ว้
เฮ้
ฟิโก้
า
ยไอ
โก้ฟิ
เย
อูด
โก้
้
ส่วนชาลีริโรราดิรา
เฮ้ยพี่ไม้เป็นรองเท้าแบบรองเท้าบานมาก
เออ
เออ
เอาช้าง
แต่เหมือนนะแต่เหมือน
ใช
และส่วน่ผมทูริเมโรทูริซินา
เย
เออแมว
เย
้มีขา
่
ปลา
เล็กมากเลยนะของพี่กิ้ตเนี่ย
วู้ฮู
เดินไปขาจะหักหรือเปล่าแมวตัวอย่างใหญ่อะแมวปลา
บอก
นี่ไหลกูกูส
วิ่งเร็วว่าผมขาลีบ
เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนดูนี่นะ ฉันบังมิดแล้วไอตัวนี้คือตัวอะไรตัวจิ๋วๆเนี่ยฮะพี่โม่
ฮะ
เออ
สตาร์บัค
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ นายคือ คาปูคาปูคาปูชิโนแอสซาซิโน
แอสซัสซิโน Yeah.
เออ
และนี่ก็คือเขียดกับห่านนะคะผม
ขนาดนี้
เกียร์กัน
ไม่ใช่ หนูมีชื่อนะ
ไม่ใช่ ฉันชื่อว่าบอมบอบินิกูซินีแกวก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 
ถ้าสรุปเป็นห่านหรือเป็นเป็ดหรือยังไง
เออ
ส่วนปางเขียดคุงครับผม
ผมไม่ใช่เขียดคุงครับผมมีชื่อว่าโบนิกาเอมบาลาบู
ว้าว
นะดูยิ่งใหญ่ปะ
ฉันเกลียดเหนียงแกเหนียงแกดูแบบขนลุกอะ
เออจริงแล้วของปางเนี่ยถ้าเราซูมเข้าไปดีๆนะปางกระพริบตาด้วยนะลองดูดีๆดูของปางนี่มีกระพริบตาด้วยเฮ้ยน่ากลัวเกิน
ผมจริง
หนิง
เอาล่ะวันนี้นะครับเราจะกลับมาในแมปหาเพื่อนไม่เนียนกันอีกครั้งหนึ่งนะเราจะมีเพื่อนๆเป็น NPC และจะมีคนหนึงเป็นนายอำเภอนะคะผมเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วลุยไปด่านคุกดี
อืม
อุ้ย
กว่าคุก
คุกคุกคุก
ไปเลย
เลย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  มาแล้วมาแล้วอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใครเป็นนะใครเป็น
ฉันได้เป็น NPC
มาดิมาดิหนูจริงจังแล้วรอบนี้ขอโทษที
ผมเป็นเชอรี
เฮ้
่
ยห่านนั่นใช่นายเปล่านั่นใช่นายไหมอ๋อไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเปล่า
อืม
อืม
โอ้ยฉันนึกว่าฉันจะเจอใครอยู่แถวๆฉันซะอีกนะ
สวัสดีโอ๊ต
ไหนๆเนี่ยพวกเราก็ติดอยู่ในคุกแล้วเราต้องหาทางหลบหลีกหรือก็หนีออกจากที่นี่ดีกว่าแต่ก่อนอื่นต้องเนียนก่อน
อูดเวลามันเดินมันลอยอยู่นะ
อืม
อะไรลอยยังไงลอยยังไงบอกก่อน
เออ
คือหนูก็เห็นคนลอยอยู่แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันเป็นคนจริงๆหรอกนะ
ซาซิโน
เอ๊ะใครเป็น sheriff บ้างนะ
หนู
อุ้ย
ตอนนี้ sheriff จะมีน้องปลางกับพี่กิตใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ไหม
แกไม่รอดแน่
ไอ้ปาง
เฮ้ยจุเบ้
เฮ้ยจุ๊บแจงไปไวเกิน
อุ้ยมันเห็นได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
โอ
หนูไม่ได้เห็นห้นูมั่ว
ได้ไงอ่ะ
ฉันเห็นช้างกำลังทำ quest อยู่นะมีช้างกำลังทำ quest อยู่ใช่ไหมบอกมา
ไม่บอก
อ้าว
อืม
เฮ้ยปังยิงแบบ innocent ไปแล้วนะฉันเห็นเฮ้ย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 
มี
พี่กิตยิง innocent ไปอีกแล้วนะครับเท่ากับว่าทุกคนจะเหลือหัวใจเพียงแค่ไม่มากแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยห้าม
อุ๊ย
ใครยิงถ้วย
เติมห้ามเติม
ใครยิงถ้วยกาแฟ
ไม่ทันแล้วเติมไปแล้ว
เฮ้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ปังยิงพลาดอีกแล้วพวกเราเนียนกันเกิน
อ่า
ไอ้ปางเติมหัวใจไอ้ปางเติมหัวใจแล้ว
ไปปะเนี่ยพวกเราเนียนกันเกินไปปะ
เออมันเติมเฉยเลยเติมไม่ห้าม้เตะ
โอ
เฮ้ยมันมีถ้วยกาแฟสองอันไล่กันอยู่อ่ะ
นี่ทุกคนอยู่ตรงไหนกันบ้างเหรอ
นี่ไงนี่
เอ้า
ช่วยแบบ
รอบนี้ไม่พลาด
ฉันอยู่ในคุกน่ะ
ว่า
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
รอบนี้ไม่พลาดเดาเอาเดาเอา
ห่านนั่นใช่นายไหมห่าน
โอ้อุตส่าห์มีถ้วยกาแฟสองถ้วยแล้ว
ใช่เลยแล้วฉันตายไป
ผ่านไป
ตรงนั้นน่ะ
แล้วมันยิงมั่วมาโดน
แล้ว
เอาโอ๊ย
ฉัน
อันนี้ห่านปลอมเหรอเนี่ย มีใครยังเหลืออยู่บ้างครับส่งเสียงหน่อย
เออ
ผมตุยแล้ว
อืม ฉันอยู่
เฮ้ย
ยังอยู่นะ
ปางแต่เธอเป็น sheriff ไม่ใช่เหรอเธอจะอยู่ได้ไงเอ้ย
ยังอยู่นะ
นายยังอยู่เหรอโอเคเลย
พี่ไมค์คือตัวอะไรอ่ะ
พี่ไม้จะเป็นตัวช้างครับช้างช้าง
อ๋อช้าง
ช้างนะ
ช้างกระบองเพชรช้างกระบองเพชร
มันอูดมันอูดมันอูด
ช้าง พี่ไม้จะเป็นตัวช้างครับช้างช้าง
เอา
เอ้า
เฮ้ย
นี่ไงเรียบร้อย
เอา
ผมนี่มันมั่วได้ไงวะ
เลยพี่บอก
ช้างไปแล้ว
สับ
ก็เห็น
อุตส่าห์
ของ
มันทะลุออกมา
ยืนเนียนๆ
สวยแล้วสวยแล้วแล้วมีเวลาอยู่ 2 นาทีกับอูฐที่โดดเดี่ยว
โอ้
ว่าไง
คนเดียวแล้วนะ คนเดียวแล้วนะ
อูฐที่โดดเดี่ยว
ไหนนะอูฐที่โดดเดี่ยว
หนูว่าต้องออกไปแล้วหนูว่าออกไปข้างนอกแน่ๆ
เออจริง
นี่หนูแอบมองจุ่ม
จริง
บอกเลยถ้าอู
ไม่ใช่ทุบอยู่เหรอ
เขาไม่เห็นเหรอ
ฐไม่ทำงานนี่โดนยิงนะ
เขาต้องทำงานอยู่แล้วทุกๆอย่างอ่ะเราต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์
อืม
โอ้ยเหลือตั้งครึ่งหนึ่งอ่ะ
เจ๋ง
โอ้ยปางหัวใจก็เยอะกลัวอะไรอ่ะ
โอ
หนูจะยิงหมุด้ทุกตัวที่ผ่านหน้าหนู
ฉันน่ะนะจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
นี่
มันเหลืออีกไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละอูฐอะ
<laughs>
โดน
เฮ้ย
คุณเห็นปฏิกิริยาตอนผมตกใจไอ้กูซินี่ใช่ไหม
ผมยิงพลาดไปโดนกูซีนี่ตั้งหากแล้ว
โอ้ย โอ้ยแสดงว่าเมื่อกี้คือ มีไอ้กูซินี่รับกระสุนแทนฉันเหรอเนี่ย
เออ
และรอบแรกนะคะพี่กิตและน้องปางเป็นฝ่ายชนะ
เย
เออโกงอะเนี่ย
้
ไม่ไหวไม่ไหว
มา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 
มา
<gasps> ฉันได้เป็น NPC อีกแล้ว
ผม sheriff อีกแล้วอ่ะโอ้โห
หนูเป็น ABC
โอ้โห
อูฐตัวนี้
ไปที่อื่นดีกว่า
จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะจ๊ะ
อูตัวนี้
อืมหรือเปล่า
ยิงกันเลยดีกว่าอูตัวเนี้ย
ตันตะดันตะดันตะดันเอ้ยแล้วทำไมฉันเห็นเหมือนแบบ ตัวช้างมันไม่ขยับมาหลายตัวมากเลยไกลๆตรงนั้นอะ คืออะไรอะ
ช้างอาจจะเหนื่อย
เออ
เดินยาก
ช้างเหนื่อยเหรอ
เอ้าตุ๊กแกยิงเลยเหรอ
ยิงเลยกลัวอะไรอ่ะพี่หัวใจเรามีไง
โอ้โห
เฮ้ย
หัวใจเต้นแรง
ฉันต้องหาที่ทำ quest ก่อนนะ
อุ้ยพี่แจงมันยิงรัวมาก
Assassin Assassino นั่นนายไหม Assassino
พี่เกด
ฮ่า
เอากำ
ปาตาย
อุ้ยปางตายไวมาก
โอ้
พี่ก็ยิงโกบอ่ะ
ย
โอ้ปัง
โถ่เอ้ยล้อรถนาย
พี่จะมายิงกบได้ไงอะ
ไม่เนียนเลยอะทำตัวแบบเนียนๆหน่อยได้ป่ะเป็นภาระเพื่อนนะเนี่ย
โอ้พยายามสุดแล้วนี่
พี่ก็ยิงจากมุมแคบไปโดน
มุมแคบไปนะมุม
มุมแคบ
เฮ้ย
แคบ
นี่อะไรกันเนี่ย
พี่กิตได้กลิ่นตัวนี้ไหมเนี่ย
อุ้ย
ฉันว่ามันแปลกนะ
เฮ้ยพี่ว่าน่าจะเป็นช้างตัวนี้นะตัวเนี้ยเลือดเหลือเยอะป่ะ
อือหือ ไหน
เมื่อกี้
เราเยอะอยู่แน่ใจนะ
เนี่ยตัวเนี้ยเออลองดูดิ อุ้ยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหพี่กิตมั่วตอนนี้เหลือเท่าพี่กิตแล้วเนี่ย
โอ้โห
เออ
เอ้ยฉันเห็นช้างที่เดินเร็วมากๆเลยอ่ะนั่นใช่นายหรือเปล่าพี่ไหม
ช้างวิ่งเร็วอ่ะ
คนไหนว่ามันเดินเร็วมาก
เออ
ที่อยู่ใกล้ๆกับเชอรี่
ๆไม่มี
<laughs>
อื
ใช่หรือไม่ตัวดานไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเมมอยู่เมม
มตัวไหนนะ
เฮ้ยอย่าไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
ใช่ฉันเห็นช้างเข้าโบสถ์นะมีช้างเข้าโบสถ์อยู่นะ
พี่กิต ไม่ตัวนี้ก็ตัวเนี้ยไม่ตัวนี้ก็ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยพี่กิตช้างสองตัวเนี้ย
ฮะ
มีพิรุธนะ
มันหยุดนิ่งเลยดู
แต่พี่ว่าตัวนี้
เฮ้ย โดนได้ไงอ่ะ
พี่ว่าตัวนี้
<chuckles>
หนูอุตส่าห์จะเดินไปอย่างเนียน
ตลอด
แป้ง
ๆโอ้ฉันพลาดแล้ว
โอ้ยเจ๊แป้งนี่ไม่มีประโยชน์ต่อทีม
แหมปากแกนั่นแหละตั้งแต่คนแรกเลยเฮ้ยจุ๊บแจงมันเล็งช้างตัวนั้นไม่อยู่อะช้างรองเท้าแตะ
อืม
อืม
พี่ไหมไม่ไหวติงครับพี่ไหมไม่ไหวติงไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่จุ๊บแจงกล้าเสี่ยงปะล่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ้าว
เสียง
นี่ไง
<laughs>
มีอยู่
ได้ไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
เหลือ
สวย
เฮ้ย
พี่โม่เหลือพี่โม่
เลยสวยเลยตอนนี้เหลือแค่พี่โม่คนเดียวเท่านั้นนะครับ
ทำไมโดนกันหมดเลยอ่ะ
เออโม่
โอ้โหเลย assassin น่ะ
พี่โมก็อยู่ให้รอดด
assassin คนเนียนเหรอ
ิ
เอาล่ะมาดูซิว่าถ้วยกาแฟจะพลิ้วไหวขนาดไหน พี่กิตคุณเล็งคนไหนไว้บ้างครับ
พี่โม่หรือเปล่าตัวเนี้ย
อืมผมเล็งตัวที่
อ้าจะตาย
แจ้งตายแล้ว
ยิงมั่วฮะยิงมั่วพี่กิตความหวังของประเทศชาตินะ เฮ้ย
เออพี่กิตเร็ว
อืม นี่ตัวนี้ผมเล็งตัวนี้
อุ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่น
พี่กิตโคตร
พี่กิต
เกินแม่น
เก่งอะ
โคตรเก่งอ่ะ
เกิน
ผมวิเคราะห์เฉยๆว่าเอ๊ะ
เฮ้ย
แล้วทำไมมันโดดออกหน้าต่างไม่ได้อ่ะ
งาน
นี่ไม่ใช่ assassin ตัวจริงไงนี่ assassin ปลอม
ไม่น่าเดินขึ้นมาเลย
เย้
เย
เราชนะพี่กิตวู
้
้
มั่วจัด
รอบนี้ชัยชนะเป็นของจุ๊บแจงและพี่กี
เย้ ฉันซื้อหัวใจมาฉันตายรัวๆเลย
ฝากไว้ก่อนเธอฝากไว้ก่อน
อุ้ยหนูเป็นคน
เฮ้ย
เฮ้ยผมมีคน
ซ่อน
ในอำเภออูดมาแล้ว
ซ่อนแล้ว
ในอำเภอมาเหมือนกันครับ
เอาว่า
เฮ้ยฉันแอนจอเหรอได้ดิ
ใช่ ตอนนี้ฉันเป็นบ่อยอยู่นะเพื่อน
ตึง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  ตึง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 
เอาล่ะตอนนี้นายอำเภอแป้งกับนายอำเภอแจงนะครับเฮ้ยทำไมแมวมันเดินมาสองตัวพร้อมกันคืออะไรแล้วไอ้ช้างตรงนี้ที่มันอยู่ข้างในเนี่ยจุ๊บแจงพี่ว่าแปลกๆนะพี่
ตุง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 
อืมนั่นน่ะดิ
ไม้ นายเป็น
อะไรเลอ
information หรือเปล่า
อย่าไม่ถามไม่ยุ่ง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 
ใช่หรือเปล่าเหงื่อตกหรือเปล่านี่เหงื่อตกเอ้ยวิ่งขึ้นวิ่งไปข้างบนคือเหงื่อตกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยุ่ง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 
เนี่ยรู้สึก
หรือเปล่าหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่
ฉันรู้สึกว่าตัวเอ้ยเฮ้ยไอ้จอ ฉันว่าตัวนี้ชัวร์
อืม
ปัง
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย innocent มาเลย
เฮ้ย ใจเย็นๆดิ
ไม่เย็นไม่เย็น
อย่า อย่ารีบเติม Robux ขนาดนั้นดิ
โอ้ยยิงตัวยิงพลาดทีเดียวเติมโรบักเลย
<laughs> พี่โม พี่โมที่เข้าไปในห้อง102หรือเปล่าครับยืนเฉยๆเหรอเอ๊ะเดินออกเดินออกเอ๊ะรู้นะรู้นะ เอ๊ะในระหว่างที่ฉันกำลังเล็งพี่โมอยู่นั้นพี่ไมค์ก็เดินเข้าไปเหรอไอ้ช้างไอ้ช้าง
เฮ้ยอย่าไปยิงเขาอย่า ไปยิงเขาอย่าไปยิงเขา
ฉันจะเดินหายใจรดต้นคอเขาก่อนว่ามันเขาจะแบบมีปฏิกิริยาไหมเขาจะเดินแบบเฉียดไปไหน
โอ้
ใครเป็นไรวะ
เอ๊ะเดินกลับด้วยเดินกลับด้วยเอ๊ะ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 
แหม
ฉันว่าไอ้ช้างนี่มันไม่ค่อย แปลกๆใช่ไหมมันแปลกๆ
แปลกๆอะไรวะแป้งอย่าตามดิ
ยิงโอ้ยโหอะไรเนี่ย
โอ้โหเจ๊แป้งไหนบอกตัวเองแม่น
จุ๊บแจงพี่พลาดไป2แล้วจุ๊บแจงมีคนไหนที่เล็งในใจบ้างไหม
หืม นี่ไงพลาดไปแล้วเหมือนกันเนี่ย
โถ่เอ้ย
อ้าว
อุอะอุอะอุอะอุอี
พี่แป้งไอ้กบเนี้ยไอ้กบเนี้ย
ไอ้กบเหรอ
มันดูเป็นไง
ไม่ใช่ไม่ใช
กบน้ำ
ดูเป็
่
ฟาง
นไง
มันเดินกลับนะมันเดินกลับแล้วเหมือนมันเสียวเสียวหวาดเสียวไส้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช
ผมเก็บเตียงแป๊บนึงเก็บเตียงแป๊บนึงโอ้
่
ผมจะบอ
ทำงานเก็บเตียง
ยังไงพี่แป้งดูพี่แป้งดูมัน
กว่า
ไปไปไปจุ๊บแจงไป
เมื่อกี้อ่ะก่อนหน้าที่แป้งจะยิง
เอาหัวมัน
แป้งจะกับแจงจะยิงคนบริสุทธิ์อ่ะ
เฮ้ยหรือนี่หรือนี่เอ๊ะ
จุ๊บแจงเดินตามผมแบบ
เฮ้ยจุ๊บแจงเธอเคยเดินตามพี่โม่ด้วยเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วไอ้ปังไอ้มันอยู่ในครัวมันอยู่ในครัว
ผมแสดง ว่าได้กินสุด
เฮ้ยไอ้กบ
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้วไอ้กบไอ้กบ
ๆโอ้ยกบ
ไอ้มันตาย <laughs>
ใช่ไหมไอ้ทูน่า2ตัวที่มันอยู่รวมกันเห็นไหม2ตัวนั้นอะ แปลกๆเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยตาย
เอ้า
เอายิงโดนได้ไงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ฆ่าตายเฉยเลยงง
ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้มัวไอ้มัว
เฮ้ยมั่วจนได้ดีเหรอแบบนี้นี่เอง
เออเออหัวใจเหลือเยอะด้วยอ่ะ
ตอนนี้นะคะผมเหลือปลาทูน่านะกับแอสซาซิโน่นะ2ตัวเท่านั้น
ปลาทูน่ากับคาปูชิโน
ฉันเชื่อว่าพี่โมต้องอยู่ด้านบนชั้น2แน่นอนเพราะว่าพี่โมแบบต้องแอบอะ
โอ้ยเอ้า
เอ๋
เออ
โดนได้
อะไร
โอ้โหจัมโบ้โดน
ไงอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไร
เฉย
รู้ได้ไงอะ
เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
สวัสดีทูน่า
เหลือปลาทูน่าตัวเดียว
ฉันว่าทูน่า2ตัวนี้มีพิรุธแปลกๆนะจุ๊บแจง
ปลาทูน่าเหรอ
พี่ลองดิพี่ลอง
พี่ว่าตัวเนี้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ้าว
ได้ไงวะ
ลองลอง
เนี่ย
ในอำเภอชั้นยอดเป็น
มันเราถูกได้ไง
เฮ้ยอย่าซื้อหัวใจดิโกงเกิน
ไงเรามันโคตรเก่งอ่ะ
โคตรโกงอ่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอะไรฉันถึงรู้ว่าเป็นพี่กิจรู้ป่ะเพราะว่าทูน่าตัวหนึ่งมันติดบั๊กอีกตัวหนึ่งเหมือนขึ้นมาแล้วแต่ไม่กลับลำไม่กลับ
ทำไม
<laughs>
มันต้องเนียนดิ
มันฟุกอ่ะแป้งมันฟุกอ่ะ
เขาเรียกว่ากลับตัวก็ไม่ได้อะ <laughs>